ถามเลยโอเคไหม
เริ่มได้เลยค่ะ
โอเคไหมโอเคยัง โอเคโอเคค่ะพี่เบลพูดถึงงานวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างมัน
ค่ะก็วันนี้นะคะสุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab ค่ะก็ Grab นะคะ ตอนนี้มีบริการครอบคลุมทั้ง 71 จังหวัดแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะมาท่องเที่ยวประเทศไทย โดยใช้บริการ Grab นะคะ ก็มีทั้ง Grab Transport Grab Food แล้วก็บริการอื่นๆของ Grab อีกมากมายเลยค่ะ
อย่างพี่เบลก็ไปเพิ่งไปเที่ยวที่เชียงใหม่มาเนาะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีมากเลยค่ะ ได้ใช้บริการ Just Grab ด้วยนะคะ เรียกรถไวภายใน 8 นาทีเลยค่ะ แล้วก็มีบริการ Transport อื่นๆของ Grab นะคะ เช่น ถ้าคุณมีสัมภาระเยอะอยากไปสนามบินเรียก Grab SUV ได้ค่ะ หรือว่ารีบๆเนี่ย Grab Bike บินได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นสายประหยัดก็ Grab Car Saver หรือ Grab Bike Saver ได้เลยคือสะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วอยากกินร้านดังก็ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องไปต่อคิวนะคะ ก็สามารถเรียก Grab Food ได้เลยค่ะ
อย่างพี่เบลอยากเชิญชวนคนไทยให้มาเที่ยวเมืองไทยยังไงบ้าง
ค่ะก็แปลว่าเมืองไทยมีเสน่ห์ทุกๆจังหวัดทุกๆภาคเลยค่ะ มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามรวมถึงมีอาหารที่อร่อยมากๆนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ก็ใกล้เทศกาลวันหยุดยาวของเราแล้วด้วย เด็กๆก็ปิดเทอมแล้วด้วยนะคะ ก็มาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะสงกรานต์นี้ค่ะ
ให้พี่เบลฝากแคมเปญอันนี้
ค่ะก็สุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab นะคะ ตามชื่อเลยค่ะ คือเราสามารถมีความสุขได้ทันทีเลยนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวกันค่ะ ก็เราได้ทั้งเรื่องเที่ยวเราได้ทั้งกินอาหารอร่อยๆก็ยังไงก็ฝากแคมเปญนี้ด้วยนะคะ สุขทันทีที่เที่ยวกับ Grab ค่ะ
พี่เบลพูดถึงที่ไปเที่ยวกับครอบครัวแม่ด้วยเนาะที่ไปเชียงใหม่มาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะล่าสุดไปเชียงใหม่มาก็มีโอกาสได้ไปทำบุญค่ะ ได้ไปขึ้นดอยสุเทพด้วยค่ะ แล้วก็ได้ไป หลาย ๆ ที่ค่ะได้ไปทานแบบร้านอาหารอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็น ช่วงเวลาที่ว่างแค่2วัน แต่เป็น2วันที่กลับมาแล้วเหมือนแบบได้ชาร์จพลังเลย แล้วก็ได้พาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยพี่พลอยก็พาคุณแม่ไปเที่ยวด้วยก็เลยเหมือนกลายเป็นทริปครอบครัวเลยค่ะ
เหมือนทริปนี้เป็นทริปทำบุญอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ค่ะเป็นทริปทำบุญค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำบุญอย่างเดียวมีแบบไปเที่ยวที่อื่นๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้พักแบบโรงแรมที่ดีมากๆก็คือแบบกินอิ่มนอนหลับได้เที่ยวสนุกและได้นอนสบายด้วยค่ะ
อย่างพี่เบลก็ไปเหมาปลาที่ตลาดทำบุญด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือจะต้องบอกว่าเป็นทางแบบพระอาจารย์ที่เชียงใหม่อะค่ะคือเหมือนประมาณว่าเป็นวันเกิดของท่านแล้วท่านก็คือทำบุญปล่อยปลาแบบ แต่ว่าเราเป็นตัวแทนในการแบบไปปล่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการปล่อยปลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่ทำมาแล้วค่ะ เพราะว่าท่านคือเหมามาทั้งตลาดเลย แล้วก็ ปลาแบบเยอะมากๆหลากหลายมากๆอย่างเงี้ยปล่อยปลาไปประมาณน่าจะชั่วโมงหนึ่งได้ แต่ว่าก็อิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคน
หลังจากทำบุญครั้งนี้แบบว่ารู้สึก เป็นยังไงบ้างคะแบบ
คือมันรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้ไปทำบุญอยู่แล้วล่ะค่ะคือเหมือนเราได้ทำบุญแล้วเราก็ได้ทำทานควบคู่กันไปมันก็คือเหมือนแบบเหมือน เขาเรียกว่าทำได้แบบครบทุกอย่างเงี้ยเนาะแบบเราเหมือนได้ให้ชีวิต ปลาที่เขาอยู่หน้าเขียงที่เขาเหมือนกำลังจะแบบถูกขายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือได้ให้เขามีโอกาสได้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยค่ะก็อิ่มใจละค่ะ
อย่างคนก็บอกว่าเป็นนางเอกสายบุญอะไรอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างกับคำนี้
ค่ะ ก็ทำบุญบ่อยจริงๆค่ะก็ยินดีน้อมรับค่ะคือเบลรู้สึกว่าเรามีความสุขแหละที่เราได้ทำแล้วก็รวมถึงเราได้มีโอกาสด้วยเพราะว่าก็มีเหมือนหลายๆท่านหลายๆคนได้มาบอกบุญอยู่เรื่อยๆเลยมีโอกาสได้ทำอยู่เรื่อยๆค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ชวนคุณแม่มาเล่นลงคอนเทนต์ด้วยใช่ไหม
อันนั้นคือขำๆค่ะ
เออ
แบบ ไปเจออันนี้มาเรารู้สึกว่าเราน่าจะเหมาะนะเพราะว่าก็คือพี่พลอยพาคุณแม่ไปเบลพาคุณแม่ไปก็เลยชวนคุณแม่มาทำอะไรที่ทุกคนอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนเบลก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบคลิปที่น่ารักดีค่ะ
เออแล้วจะมีคลิปชวนคุณแม่มาเล่นคอนเทนต์อีกไหม
จะมีเรื่อยๆค่ะปีนี้ตั้งใจเรื่องการทำคอนเทนต์มากเดี๋ยวจะได้เห็นกันบ่อยๆเลยค่ะ
แต่โอเคแล้วก็อย่างเรื่องที่เหมือน story แบบมีความใกล้ชิดกับพี่ไบร์ทอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างแบบคนก็ยังจับจิ้นกันอยู่
อ๋อค่ะอันนั้นได้ไปงานค่ะโวกาล่าแล้วก็ได้นั่งข้างกันก็ถ่ายรูปคู่กันแบบปกติไม่ได้มีอะไรคือไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่าคือเหมือนเก้าอี้มันก็แบบเหมือนอยู่ใกล้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือประเด็นคือคนในงานอะเยอะมากแล้วเราไม่อยากถ่ายแบบเหมือนติดคนอื่นคือเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเหมือนหาเฟรมที่มันจะแบบไม่ติดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเลย
เออ หลายคนก็ยังเชียร์ให้เรา เป็น
ก็อันนี้สิ่งที่น่าลุ้นนะคะคืออาจจะเดี๋ยวอาจจะมีผลงานด้วยกันอีกค่ะ
เออ
บอกได้แค่นี้ค่ะ
อย่างบางคนก็มีคอมเมนต์แบบว่าแบบห่วงเราห่วงพี่ไบร์ทอะไรอย่างนี้เราอยากจะบอกอะไรเขาบ้างอะ
ค่ะ ก็ห่วงได้แหละมันก็มันก็เป็นเรื่องแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราแบบใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำงานด้วยกันเรามีแบบหวั่นไหวไหมอะไร
โอ้คือการทำงานก็คือการทำงานเนาะก็อย่างที่บอกเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็สนิทกันประมาณนึงเพราะว่าเวลาทำงานอ่ะมันต้องคือเหมือนเราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กมากๆอะค่ะมันต้องเหมือนเข้าใจ
เออ
กันเข้าใจจังหวะกันอะไรต่างๆเงี้ยฉะนั้นคือแบบถ้าเรื่องของความสนิทในแง่ของแบบต้องทำงานด้วยกันอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นเรื่องที่แบบมันต้องเป็นอยู่แล้วมันไม่แปลกอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้คือสนิทกันในเกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างงี้มากกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าก็ส่วนมากก็ได้เจอตามงานอย่างเดียวเลยค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีเสิร์ตอะไรไหมคะ